มาเด้อพี่น้องเลยทับกินได้นี่แกะบ่ได้นี่
เออ รู้จักแนวกินเนาะ
บ่จักแนวกินหอยทะเลนี่
ทับเอา
ยามแม่แก้วไปเบิ่งหันเขาสิไล่ไปนอนเถียงอีกเนาะ
อ๋อ
โอ้ยไปเบิ่งหันนะอุกอันนั้นเด็กเด้
มามามาหอยมาแต่ญี่ปุ่นพุ่นเลยนี่แกะยากแกะช้าแท้นี่
บ่เคยกินจักเทื่อเนาะอยากสิกินได้
เออบ่เคยกินจักเทื่อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่ะ ห่าน มาพี่น้องมาอาหารเที่ยงนี่ ต้มเป็ด ต้มเป็ดต้มเป็ดนี่แซ่บๆ นี่ ต้มเป็ดหอยคางเพิ่นว่าตัวไม่หอยแครงหอยคาง เจียวซีฟู้ด กินกับหอยคาง อยู่ตรงไหตรงหน้าคือเก่า อยู่ตรงหน้าก็ยังได้กินอาหารทะเลอยู่ได้เหรอก็ได้ ธรรมดาได้ผม
ลวกเลยบ่เฮ้ย
น้ำขวดลวกเลย
อ่าลวกก่อน ลวกด้นบ่ บ่ได้เคยลวกเนาะ
อ่ามันสุก
ด้นอยู่บ่ลวก
เต็มหม้อมือ
เต็มแล้ว
เขาก็ลวกสองเถื่อเอา
มาเด้อพี่น้อง
ลวกแล้วตักออกมา
อาหารทะเลอาหารทะเล รอบหนึ่งปี จังได้กิน
เอาแล้วจองก็หัก
บ่เท่าเพิ่นซื้อมานี่ เป็นไงเมียบ่ โอ้ยพากันกินอาหารดีแท้
ออกไปหากินอีกแล้วหัววะ เอาเว้ยตักออก เอาขึ้นมา
มันเต็มหม้อมันเต็มหม้อพี่น้อง ลวกสองเทื่อ
ช่างเห็ดกินกับช่างได้การเกษตรเพิ่นคือเก่า
อ๋อแต่มันลวกเลย
อืมแจ่วเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแจ่วกินกับต้มเป็ดอันนี้ อันนี้แจ่วซีฟู้ดกินกับลวกหอย อืม ใหม่สดๆเลย
แม่นแท้เลยลวกบ่ต้องลวกด้นเพื่อลงบ่ได้เอาขึ้นมัน
อืม บ่แล้วเฮายันหอยมันบ่อยากสดเด้
มันลุลุดออกเบิดเลย
คันหอยสดนั่นเฮาลวกพอดีแบบ น้อยนึงนะ หอยบ่สดปานใดเด้นี่ ว้าอารมณ์ดีแท้วะ ฟังเพลงไปนำ
ใจ
มันแดดมันแดดเนาะยามแดดแต่มันบ่อยากเห็นเลยบ่เห็นหุ่งปานใด
พี่ต้นมาทางทายครับพี่ มันจะถอดแค่
เออมันอยากเหลือบตาทางนั้นเนาะ นี่ให้แจ้งดีวะ อ่า
เองน้ำใจก็ลุ่มดีเถอะวะ
โอ้ยนักร้องก็มีมือนี่ร้องเพลง
อีบ้าบ่เป็นหนังร้องคนบ่เต็มกระเตอกระเติด
อารมณ์ดี
คนบ่เต็มได้ร้องเพลงนะ
เออ มาแล้ว
อ่า
จ้างเห็ดเถียงนาช้ำจรวดสองชั่วโมงแล้ว
นี่ อ่า
เห็ดเถียงนาสองชั่วโมงแล้ว ต่างติมไม่ธรรมดา
เออกังใหญ่
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เออโอ้ กินไปกินหอยบานนี่เลี้ยหลดลวก
อืม
มื้อนี้ได้กินหอย
เห็ดก็เห็ด
อาหารทะเลเด้อพี่น้อง
เห็ดเถียงนากินอาหารทะเลพอ
มาเนี้ยมัน
รอบหนึ่งปี
ไปกินมะม่วงมาแถวให้เนี่ย
มีใช้ของบ่
กำลังเห็ดแจ่วนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอามาหลายแต่ไปจะเมื่อเมียเขาจะมาใหม่เมื่อเอาแหก็มองเมียอยากกินปลาคนได้
มาเด้อแซ่บๆนำกัน
โอ้ยกินข้าวก่อน
โอกาส เพื่อเขาจะลงมาเนี่ยแลนเมื่อเขาเดียว
ลงมาใช้น่ะ
เอาเขานั่นแหละ
ทุ่มเลยนะ
เออเขายังเบิกคือดึงๆหมอนั่น
พูดมันบ่ายโมงยังบ่ลง
เขาก็มา
จังนั้นก็มาเลยว่าเนาะ
ข้าแท้ๆแล้วก็พูดปลา
มาแรงเมื่อเขาเดียวทันหรอกนะทันกินก่อน
เห็นว่าก็ได้ คือแพงแท้มี
หลังเคยได้ถึงเท่าคือว่านี่โลนะนี่ได้
บ่ได้ เห็นบ่ถ้าเราได้ยินนี่ก็บ่เฮ็ดอหลีเราให้ไหนเราอ้างหมู่แล้วบ่เฮ็ดเราก็ว่าเนี่ย
เอาเข้าหันจะบ่นะ
มันเข้าแล้วมึงไล่สดอยู่เนาะ
โอ้ยนั่งเก็บเจียวนี่
จ้างว่า
มาเด้อแซ่บๆกันปลา
เรียบร้อยพี่น้องแจ่วชีพุด เฮ็ดเอง กับหอยคาง เบิ่งซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ อืม ครับครับ เรียบร้อย ต้มเป็ดแล้ว แจ่วแล้ว พร้อมมื้อนี้ มามาพี่น้องมาบัดนี้แล้วเลย
เด้อมาเด้อ
กินกินบัดนี้มานี่
เอาไปเปลือกมันลงนี่
โอ้ยช่างทิมเพิ่นเห็ดเถียงกระซ้ำจรวด
เมื่อ
สองชั่วโมงแล้ว
เขาเนี่ยได้หน้าเขามีแห้งเลยเขาไปเรื่อยๆไปทางบนย่าน
เดี๋ยวอัน
นี่กลาง
นักเลย
เดี๋ยว
กลาง
นี่นี่นี่ของแท้ช่างของแท้
นั้นแบ่งในได้ป่ะนะ
เออโอ้ยมีแห้งขนาดได้หมูว่าวนี่โอ้ย
เออ
เพิ่นจับกลางแป๊บเดียว
อืมจับกลางนี่เลยได้
เฮ้ยสุดยอดเนี่ยว่ะ
คักคัก
อ๋อผักเก่าเนาะ
เมื่อบางใดบอกพ่อว่ะ
เอออยู่ทงไห่ทงนาคือเก่านี่
บอกพ่อเมียช่ำ
เห็นบ่ท้องเขาฮะ
เขียนมาเขียนมา
อืม
เขียนมาตัวนี้
บ่ท้องเขานะเห็นบ่
พอกัน
เห็นเห็น
อาหารทะเลมื้อนี้นี่
เด้ใครดีกว่า
ตัวไปทางไหน
มาทะเลกับต้มเป็ด
เอา เอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอา
มามาพี่น้อง
กำลังกำลังกำลัง
เออขาขนาดมาเด้อมาเด้อ
อืม
เฮียสีเพิ่นเลี้ยงได้มานี่ได้
เออ
สีรถบุกเบิกนี่แหละ
คือมืดแถวกล้องเฮาอ่ะ
อ่า
มันชิมแล้วเรียกเรามาใช้
เออ
ไอ้ตรงอย่างว่าเรียก
ต้มหรือย่างนี่นะ
มันสะท้อนแสงอันนี้
เพิ่นลวกเอาต้มเอา
เนาะ ไปขลำเป็ด
นี่คณะมันจะไม่กิน
เนี่ยแกหัวเนี่ยเอา
ขลำเป็ดจะบ่
บอกเขาจะอ่อนหัวมาแล้ว
มา
อืมอืมเออเอา
โอ้ย
อืม ลุยบาทนี่ ยอง แจ่วก็มีสองหมูดเด้อแจ่วเป็ดเนี่ยแจ่ว
อืม
แจ่วซีฟู้ดได้
ทักแล้ว
นี่ งาน
คุยกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยแล้ว
เออคุยกับข้าวเหนียวเอา
คุยกับข้าวเหนียวนี่ตับเป็ดได้เลยนะ
เออ ช่างดีการเกษตรได้เห็ด
แล้วชิมภาพไปบุญขึ้นหมูทากินอาหาร
ชุดยอดช่าง
แซ่บๆเลาะ
ทะเล
เชฟครัวกินเพิ่นได้นี่ นี่
เพิ่นกินพัน
น่ะ มาเขาถามบ่มีเปล่าวะ
มามาพี่น้องมาฮะกินก่อนบาดนี่
ยังโมโห
เขาถามบ่มีอาหารทะเลแบบนั้นยาวๆออกไหม
แล้วก็อ่อนแท้กินเองก็ได้เอง
เอามามาเพื่อ
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
กินบ่เป็นเพิ่นว่ากินหอยคางบ่เป็น
แกหอยคางกับบ่เป็นนี่นี่ขอเอานี่นี่นี่
ของชูอ่ะ
นี่
ถ้าเมียได้สิไล่ไปนอนนะ
คนตีได้อยู่นะมาให้เราทับเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยตายคักบาดนี่
เอาคนตีมาทับเอา
หอยมาแต่ญี่ปุ่นพุ่นแล้วนี่แกยากแกช้าได้นี่
บ่เคยกินจะเถื่อเนาะอยากสิกินได้
เออบ่เคยกินจักเทื่อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่ะ ห้านได้ใช่ได้เราทับเอา
หาก็แกได้นี่ขอเอานี่
อืมเอาลองเบิ่งก่อนนี่
อ่านะแซ่บแท้ๆได้
เบิดเลย
แก้วก็แก้วซีฟู้ดนี่นะนี่
เอาของแม่นมา
แก้ว
ผูกเขาตายบอกเขาหายไปตาย
แก้วก็เบิด แก้วก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แก้วซีฟู้ดนี่
เอา
อ่า แซ่บขนาดเลย
คักคัก
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อันนี้เอาอีกเนี่ยช่องจำนวน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเบิดซะ
เอาครับก่อน
เลียกินได้ไหม เลียแหละแหละนั่นน่ะ โอ้โห
พอเลยบ่ อีกแล้ว
โอ้เอารถได้อิ่มเลยได้
โอ้ยังอยู่สองจำนวนอุ้ย
อ๋อนี่กินน่ะโจ๊กไปก่อนนะกินตาย
นี่จานนี่ก็ยังสามหน่วย
มาเด้อพี่น้องเลยทำกินได้นี่แก๊บมาได้นี่
เออ รู้จักแนวกินเนาะ
บ่จักแนวกินหอยทะเลดิ
ทับเอา
นี่แม่แค่ไปเบิ่งหันเขาสิไล่ไปนอนเถียงอีกเนาะ โอ้ยไปเบิ่งหันนะอุ๊กอันหนึ่งเนี่ย
พุก
มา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 
พุกแรกเลยบ่เถียงเลยบ่
หาจะอยู่ไอ้เพิ่นคืนกันได้
พุกแรกเลยบ่เถียงไปนอนอยู่เลยเด้อตุบ่
เออ มามามา
ไปมากินมานี่ก็มาลงกูไอ้
แจ้วซีฟู้ดกับเบิ้ลเลยแหละนี่ยังเหลือแต่บ่วงนี่มามามานี่ นี่นี่มาเด้อมาเด้อนี่
พอดีหมอสอนละอายคนที่บ่เฒ่ากูบ่หมอสิว่าเลย แกะหอยบ่เป็นหมอเชีย
อืมยังเหลือเลยสามหน่วย
เอาไปเลย ดี
เอาไปกันเอากระดูกเป็ดแถวๆเคยนั่น
เล่มติ๊ก